เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้ก็ที่จริงผมอยู่ข้างนอกด้วยแล้วกันนะครับผมก็อาจจะได้เสียงรถนิดหน่อยเนาะก็โปรดขออภัยไว้อย่างยิ่งด้วยแล้วกันนะครับผมก็วันนี้เอาจริงๆนะคือผมลืมเอากุญแจบ้านมาด้วยไงก็เลยต้องแบบมานั่งรอคือผมต้องมานั่งรอแล้วคืออย่างคือผมก็อยากจะ cast ด้วยละกันนะครับผมโอเคก็วันเนี้ยมันเหมือนแบบมีอารมณ์แบบทำจี้ดาร์กหน่อยเนาะก็จี้ดาร์กวันนี้นะก็ผมมันจะมีประกอบไปด้วยนะผมคือมันไม่เชิงว่าเพิ่มอ่ะมันไม่เชิงว่าเพิ่มแต่เหมือนแบบเอากลับมา rerun อีกแล้วนะครับผมก็มีทั้งหมด8จี้ด้วยกันก็ตั้งแต่ปืนหมัดเพชรแพสวิตดับเบิลวิ่งหลุมยำได้ไดเมนชั่นนะครับผมหมวก บอดทาสีกำแพงเหล็กปืนกักขังหลุมดำโดนินจารองเท้าดอกสีแล้วก็พลังงานมืดนะผมโดยทำการนะผมสะสมนะครับผม A บวก2อันนะผมคือตำราเงามืดแล้วก็สะสมสุริยะ ของราเนาะอาวุธมืด2 3ชิ้นด้วยกันเพื่อแลกเป็นพลังงานมืดสะสม1ชิ้นเพื่อแลกเป็นแสงสะสม4ชิ้นก็เพื่อแลกเป็น1ใน8จี้นะครับผม ก็ เอาตรงๆนะถ้าเกิดแบบ ใครที่คิดว่า อยากจะลองอะไรก็ลองกันก่อนเลยนะครับผมมันก็ถือว่า โอเคนะก็ถือว่าสำหรับผมว่าถือว่า ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมก็ เอาตามตรงนะเกิดใครอยากจะทำอะไรก็ลองคิดดูกันก่อนละกันนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้มันก็มีเพียงเท่านี้แหละมันไม่มีอะไรมากอ่ะเพราะว่ามันเป็นการกลับมาของจี้ดาร์กอ่ะนี่ผมกล้าพูดเลยว่ามันการกลับมาของจี้ดาร์กเนาะมันก็เลยแบบว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมากเลยทีเดียวนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงนี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปไม่ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย